สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมา แนะนำนะครับวิธีการ เปลี่ยนบลูทูธนะครับของ แอมจิ๋วนะครับ แซด เค นะครับที่เป็นรหัส MT นะครับไม่ว่าจะเป็น MT สองหนึ่ง หรือว่า เป็น ห้าศูนย์สอง MT นะครับ ซึ่ง หลายท่านนะครับก็เจอปัญหา ไอ ซี บลูทูธเสียนะครับ แต่ว่า ภาคขยาย กับภาคโทนยังใช้งานได้นะครับก็ ต้องการที่จะซ่อมนะครับหรือว่าเปลี่ยน ไอ ซี บลูทูธตัวใหม่นะครับ หรือว่าบางท่าน ที่อยากอัปเกรดนะครับในส่วนของ วงจรบลูทูธนะครับให้มีประสิทธิภาพ ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมา แนะนำนะครับว่ามีขั้นตอนในการทำยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มที่ ตัว MT สองหนึ่ง ก่อนเลยนะครับ สำหรับตัว MT สองหนึ่ง นะครับ ชิปบลูทูธเดิมก็จะอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้ผมทำการ ถอด บลูทูธเดิมออกไปแล้วนะครับเพราะว่า ไอ ซี บลูทูธเดิมของเขาเสียนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ พอเราถอด ไอ ซี บลูทูธออกไปแล้วนะครับ ให้เรามา เช็ค ไฟ เลี้ยงนะฮะ วงจรบลูทูธนะครับว่ายังใช้งานได้หรือเปล่านะครับก็คือเป็น ไอ ซี Regulate ตัวนี้นะครับ เมื่อเราถอด ไอ ซี บลูทูธออกไปแล้วนะครับ เราจะมาเช็ค ไอ ซี Regulate ตัวนี้นะครับว่ายังสามารถจ่ายไฟได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ โดยการที่เรา วัดไฟขานี้นะครับขา output ขา output คือขานี้นะครับเทียบกับ กราวของวงจรนะครับจะต้องมีแรงดัน ที่ประมาณห้าโวลต์นะครับออกมานะครับ แล้วก็ เสียบไฟเข้าไปเลยนะครับอันนี้ผมใช้อะแดปเตอร์สิบสองโวลต์นะครับ จะมา วัดแแรงดันนะครับ ไฟเลี้ยงวงจรนะครับ โดยนะครับให้เราใช้มิเตอร์นะครับ สีดำสายมิเตอร์สีตั้งตั้งย่านวัดไปที่วัดแรงดันนะครับ ใช้มิเตอร์เส้นสีดำจับที่ขาที่หนึ่งนะครับเป็นขา ground นะครับ หรือว่าจะจับที่จุดอื่นก็ได้นะครับจะจับที่ขั้วลบของ capacitor ก็ได้นะครับสายสีดำแล้วสายสีแดงจับที่ขาที่สามนะครับเป็นขา output จะมีแรงดันไฟเลี้ยงวงจรอยู่ที่ประมาณห้าโวลต์นะครับ อันนี้ถือว่าใช้งานได้นะครับ ขั้นต่อไปนะครับ เราก็จะมา ทำการ โยงสายนะครับเพื่อจะ บายพาสให้วงจรมันทำงานก่อนนะครับก่อนที่จะใส่ วงจรบลูทูธตัวใหม่เข้าไปนะครับ โดยนะครับ เราจะต่อไฟห้าโวลต์นะครับที่เราวัดได้เมื่อกี้นะครับ ไฟห้าโวลต์นะครับ มาเข้าขาสวิตช์นะครับของบอร์ดนะครับ ขานี้นะครับตรง volume หลักนะครับ เข้าขาด้านซ้ายมือนะครับถ้าเราหงายวงจรขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เข้าขานี้นะครับ ผมจะใช้เป็น สายไฟแบบนี้นะครับพยายาม ใช้เส้นเล็กๆก็ได้นะครับแล้วแต่เราสะดวกนะครับ ก็ต่อมาเลยนะครับ นี่ครับ นึบมารอไว้ที่ขานี้นะครับ อ่า สายอาจจะเป็นสีดำนะครับอาจจะมองยากนิดนึงนะครับ นี่นะครับต่อที่ขา output ของ ไอ ซี Regulate นะครับ ต่อไฟห้าโวลต์นะครับมารอไว้ที่ขานี้นะครับ ต่อมานะครับก็จะมาดู ตำแหน่งที่สัญญาณ Input นะครับ สัญญาณ Input ของบอร์ด MT21 นะครับจะอยู่ที่ ตำแหน่ง ซี สิบเจ็ด นะครับแล้วก็ ซี สิบห้า นะครับ ให้เราต่อสัญญาณเข้าฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับ ต่อเข้า สี่สิบเจ็ด กับ สี่สิบห้า นะครับ วันนี้นะครับผมจะใช้บลูทูธเป็น ตัวนี้นะครับเพราะว่ามันสะดวกดีนะครับ เพราะว่ามันสามารถรับแรงดันได้ตั้งแต่ ห้า โวลต์ถึง สามสิบห้า นะครับผมก็ ใช้ไฟเลี้ยงร่วมกับ ไฟหลักของวงจรเลยนะครับ ผมจะทำการ มากีสัญญาณเข้าไปก่อนนะครับ นะครับ ต่อสัญญาณเข้าไปเรียบร้อย อันนี้สายกราวผมจะไม่ได้ต่อนะครับผมจะลอยทิ้งไว้เพราะว่าเดี๋ยวผมจะใช้กราว ตัวนี้นะครับ ร่วมกับบอร์ดหลักอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะต่อตรงขั้วของ capacitor เลยนะครับ นี่ขั้วบวกนะครับ ขั้วลบ นะครับ นะครับ อันนี้ก็ได้ วงจรบลูทูธแล้วนะครับ ต่อมานะครับที่เราจะต้องต่ออีกหนึ่งขานะครับ อีกหนึ่งเส้นนะครับเพื่อที่จะให้วงจรทำงานได้สมบูรณ์นะครับ ก็คือ เราต้อง ต่อลายปริ้นนะครับ ตรงขา ไอ ซี บลูทูธนะครับ ให้นับจากขานี้มานะครับเป็นขาที่สี่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ขานี้นะครับ ต่อกับ ขาฝั่งนี้ของ ซี สี่สิบสาม นะครับ หรือถ้าไม่สะดวกนะครับ ให้มา จำตรงนี้ก็ได้นะครับตำแหน่ง อาร์ สอง นะครับกับ อาร์ แปด นะครับ ต่อจากจุดนี้ของ อาร์ แปด นะครับจุดด้านล่างนะครับของ อาร์ แปด มาหาจุดนี้ของ อาร์ สอง นะครับ แล้วแต่ว่า เราสะดวก จุดไหนฮะทำจุดนั้นได้เลยนะครับแต่ว่าตรงนี้ อาจจะต้องใช้ สายเส้นเล็กๆหน่อยนะครับเพื่อว่าเวลาเราแปะแผ่นระบายความร้อนเข้าไปแล้วจะได้ไม่ไปโดนไปช็อตกับแผ่นระบายความร้อนนะครับแต่ถ้าทำข้างนอกได้ก็ สะดวก ดีนะครับ แต่อาจจะต่อยากหน่อยนะครับ <laughs> เพราะว่าลายตรง ไอ ซี Bluetooth จะ ค่อนข้างชิดกันนะครับ นะครับ อันนี้สายอาจจะเส้นใหญ่นิดนึงนะครับ ใส่ ฮีทซิงค์อาจจะติดนะครับ อาร์ แปด นะครับ ต่อเข้าข้างบน ของ อาร์ สอง นะครับ อันนี้ผมใช้สายเส้นใหญ่นิดนึงนะครับ เพื่อ ให้ดูง่ายนะครับ จริงควรใช้สายเส้นเล็กๆนะครับ นะครับ โยงแบบนี้นะครับ อาร์ สอง นะครับ อาร์ สอง ต่อฝั่งข้างบนนะครับ อาร์ แปด ต่อจาก นี้นะครับ ต่อขาล่างนะครับ อาร์ แปด อ่า แค่นี้นะครับ วงจรของเราก็สามารถทำงานได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ทดสอบให้ดูเลยนะครับ ขออนุญาตต่อสายแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ก็ทำการต่อสายลำโพงเรียบร้อยนะครับ อ้อ ลืมบอกไปเลยนะครับ สำหรับใครที่ ท่านไหนนะครับ ที่ใช้วงจรบลูทูธ ตัวอื่นนะครับ ที่ใช้ไฟ เลี้ยงวงจร ห้า โวลต์นะครับ เราสามารถ ต่อไฟเลี้ยงนะครับ จาก output ของตัวนี้นะครับ ไปต่อกับวงจรบลูทูธได้เลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้มัน ใช้ไฟได้กว้างนะครับ ผมก็เลยมันจะมี ไอ ซี Regulate ในตัว ผมก็เลย ต่อจากชุดไฟหลักของเขามาเลยนะครับ อ่า ผมก็ได้ทำการเชื่อมต่อบลูทูธเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เราจะมาเปิดทดสอบกันเลยนะครับ ไฟสีฟ้าก็ยังติดปกตินะครับ ถ้าเรา on สวิตช์นะครับ volume นะครับ
I've been alone with you inside my mind, and in my dreams I've kissed your lips a thousand times. I sometimes see you pass outside my door. Hello, is it me you're looking for? I can see it in your eyes. I can see it in your smile. You're all I've ever wanted, and my arms are open wide. 'Cause you
ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็น เจ้า MT21 นะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ก็จะ ขั้นตอนอาจจะเยอะกว่าเอ่อ ที บี สองหนึ่ง นิดหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวลองทำกันดูนะครับ เอ่อ เดี๋ยวต่อไปนะครับ จะเป็น ห้าศูนย์สอง MT นะครับ ขั้นตอนก็ คล้ายๆกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ครับ ต่อมาเป็น ZK-502MT นะครับ สำหรับวงจรนี้ก็ คล้ายๆกันกับ MT21 เมื่อกี้นะครับ ใช้ ไอ ซี ขยายเบอร์เดียวกัน ก็วิธีการก็จะคล้ายๆกันนะครับ ก็คือเบื้องต้นนะครับ ให้เรามา เช็คนะครับ ไฟเลี้ยง ไอ ซี Bluetooth ก่อนนะครับ ก็คือตรงจุดนี้นะครับ จุด ยู หนึ่ง นะครับ มาเช็คที่ขา output นะครับ ว่ามีแรงดัน ห้า โวลต์ออกมาหรือเปล่านะครับ ถ้ามีแรงดัน ห้า โวลต์ออกมา เราก็ ให้โยง มารอไว้ที่ ขาสวิตช์นะครับ ของวอลลุ่มหลักนะครับ ขานี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ผมวัดไปแล้วนะครับ มีแรงดัน ห้า โวลต์ออกปกตินะครับ ผมก็ทำการต่อเลยนะครับ สำหรับใครที่ใช้บลูทูธนะครับ ที่ ใช้แรงดันไฟเลี้ยง ห้า โวลต์ ก็สามารถต่อจากจุดนี้ไปได้เลยเหมือนกันนะครับ แต่ถ้า มันมีสัญญาณรบกวนอะไรก็สามารถใช้เป็นตัว ดี ซี to ดี ซี Isolate นะครับ บี เอส ศูนย์ห้าศูนย์ห้า นะครับ Isolate ไฟก่อนนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะทำการ แก้วงจรมิวนะครับ แก้วงจรมิวของ ห้าศูนย์สอง MT นะครับ ก็ ให้เรานะครับ ดูที่ตำแหน่ง อาร์ สอง นะครับ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง นะครับ ตัวไหนก็ได้นะครับ สองตัวนี้นะครับ ต่อโยง ให้ต่อสายโยงมาหาขาลบ ของ capacitor ตัวนี้นะครับ ขาลบของ capacitor ตัวนี้นะครับ หรือถ้าใครไม่อยากโยงไปไกลนะครับ โยงมาหา อาร์ แปด ตรงนี้ก็ได้นะครับ ตำแหน่ง อาร์ แปด นะครับ ข้างล่างนะครับ อาร์ แปด โยงมาหา อาร์ หนึ่ง หรือ อาร์ สอง ก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ นี่ก็ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวเราต่อเลยนะครับ แต่ว่าผมใช้สาย ผมใช้สายยาวหน่อยนะครับ นี่ผมจะต่อทั้ง อาร์ หนึ่ง และ อาร์ สอง เลยนะครับ ต่อมาหา ขาลบ ของ capacitor ตัวนี้นะครับ หรือจุดอื่นก็ได้นะครับ ของวงจรนะ ที่เป็น ที่มันเป็น ground นะ ตรงไหนก็ได้นะครับ นะฮะ ทีนี้ผมก็จะใช้ บลูทูธตัวเดิม นะครับ ใช้บลูทูธตัวเดิม ต่อไฟเลี้ยงจากตรงนี้เลยนะครับ บลูทูธก็สามารถเลือกใช้ได้ตามใจชอบเลยนะครับ อยากได้คุณภาพดี แค่ไหนก็ เลือก ได้เลยนะครับ ไม่จำกัดนะครับ อยู่ที่งบประมาณของเรานะครับ อันนี้ผมก็จะต่อแค่ สัญญาณเข้าไปนะครับ สองเส้นนะครับ กราวของสัญญาณไม่ต้องต่อนะครับ เพราะว่า เพราะว่าผมใช้กราวไฟหลักร่วมกับบอร์ดอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราต่อนะครับ มันจะมีโอกาสเกิด ground loop นะฮะ ทำให้มีสัญญาณรบกวนได้ ครับ นะครับ สัญญาณ Input นะครับ สัญญาณ Input ของวงจรให้เรามาต่อตรงที่ ซี สิบ ซี สิบเอ็ด นะครับ ก็คือเอาสัญญาณ Output จากบอร์ดบลูทูธนะครับ มาต่อเข้าจุดนี้นะครับ ซี สิบ ซี สิบเอ็ด นะครับ ต่อไฟเลี้ยง ห้า โวลต์นะครับ จาก ไอ ซี Regulate นะครับ มารอที่ขาสวิตช์นะครับ นี่ครับ ขาสวิตช์ขาซ้ายมือนะครับ แล้วก็ต่อ อาร์ หนึ่ง หรือ อาร์ สอง ก็ได้ มาหา อาร์ แปด ขานี้นะครับ หรือถ้าไม่สะดวก ต่อ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง โยงมาหาขาลบของ capacitor ตัวนี้ก็ได้นะครับ capacitor ตัว ซี สี่สิบ นะครับ เนี่ย ต่อเข้าที่ขาลบนะครับ แล้วเราก็มา ต่อลำโพงทดสอบกันเลยครับ ผมได้ทำการเชื่อมต่อบลูทูธเรียบร้อยนะครับ เปิดวงจรปุ๊บ ไฟสีฟ้าจะติดอย่างนี้นะครับ เปิดเพลงได้เลย
I long to see the sunlight in your hair and tell you time and time again how much I care. Sometimes I feel my heart will overflow. Hello, I've just got to let you know, 'cause I wonder where you are and I wonder what you do.
ก็ จะประมาณนี้นะครับสำหรับ ห้าศูนย์สอง MT นะครับ ก็ โอ้ เสียงรถดังมากครับ <laughs> ห้าศูนย์สอง MT ของเรานะครับ ก็ สอบถามกันเข้ามาเยอะมากนะครับ แต่ผมก็เพิ่งมีเวลาว่างทำให้ดูนะครับ ถ้า สงสัยขั้นตอนไหนนะครับ ก็ สามารถสอบถามเข้ามาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ หรือว่าอยากจะให้ทำคลิปอะไรก็ คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ ถ้าว่างก็จะถ้ามีเวลาก็จะทำให้ ดูเรื่อยๆนะครับ ก็ วันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ